เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณจินครับคุณผู้ฟัง จินเล่าให้ผมฟังว่า เขาเคยเป็นหัวหน้าทีมกู้ภัยทางทะเลมาเกือบ10 ปี จนกระทั่งเจอเหตุการณ์แปลกประหลาดครั้งหนึ่งที่เกาะไกลฝั่งทำให้เขาต้องลาออกจากงานนี้ไปตลอดกาล เรื่องราวที่จะเล่าให้ฟังนี้เกิดขึ้นในช่วงฤดูมรสุมเมื่อ 4 ปีก่อน เวลาที่ทะเลกลายเป็นสุสานลอยน้ำของผู้โชคร้าย จินบอกว่าวันนั้นเขาได้รับแจ้งเหตุเรือประมงล่ม บริเวณทะเลใกล้เกาะหินดำ เกาะร้างที่ไม่มีใครอาศัยอยู่ เรือลำนั้นมีลูกเรือทั้งหมด 7 คน ออกไปหาปลาแต่เช้ามืด แล้วเจอพายุกระทันหัน ตอนที่ทีมกู้ภัยไปถึง พบเศษซากเรือกระจัดกระจายตามชายหาดของเกาะ เสาเรือหักงอ ราวกับถูกอะไรบางอย่างดึงลงไป พวกเขาค้นหาผู้รอดชีวิตตลอดทั้งวัน แต่พบเพียงร่างผู้เคราะห์ร้าย3ศพลอยเกยตื้นริมฝั่ง สีหน้าของศพทั้งสามแข็งทื่อ ตาถลน เหมือนเห็นอะไรสยดสยองก่อนตาย จินจำได้ว่าศพคนแรกยังคงกำเชือกเรือไว้แน่น มือเกร็งจนเปิดไม่ออก ศพคนที่สองมีแผลฟกช้ำรุนแรงตามลำตัว ราวกับถูกกระแทกกับก้อนหินใต้น้ำหลายครั้ง ส่วนศพคนสุดท้ายนั้น ปากอ้าค้างไว้ ในท่าทางที่ดูเหมือนกำลังร้องขอความช่วยเหลือ พวกเขายังขาดอีก4คน ซึ่งจินตัดสินใจว่าจะค้นหาต่อในวันรุ่งขึ้น เพราะท้องฟ้าเริ่มมืดลงแล้ว ทีมกู้ภัยตั้งแคมป์พักค้างคืนบนชายหาดของเกาะหินดำท่ามกลางเสียงคลื่นซัดฝั่งอย่างไม่หยุดยั้ง จินบอกว่าคืนนั้นเขานอนไม่หลับ บรรยากาศรอบตัวรู้สึกหนักอึ้ง อากาศเย็นผิดปกติแม้จะเป็นหน้าร้อน ประมาณตี 2เขาได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากทางทะเล เป็นเสียงคล้ายคนร้องไห้ ตอนแรกเขาคิดว่าอาจเป็นเสียงลมพัดผ่านโขดหินใต้น้ำ แต่เสียงนั้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ มันไม่ใช่เสียงคนคนเดียว แต่เป็นเสียงหลายเสียงร้องพร้อมกัน เหมือนกลุ่มคนกำลังร่ำไห้อะไรบางอย่าง จินลุกขึ้นเดินออกไปจากเต็นท์พบว่าเพื่อนร่วมทีมอีก2คนก็ยืนมองออกไปทางทะเลเช่นกัน พวกเขาได้ยินเสียงนั้นด้วย แต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไร แค่จ้องมองน้ำทะเลที่ดูดำมิดราวกับหมึก แล้วจินก็เห็นมันเป็นแสงสลัวสัวใต้ผิวน้ำเคลื่อนไหวช้าๆเข้าหาฝั่ง แสงนั้นมีจำนวนมาก เรียงกันเป็นแนวยาว เหมือนขบวนแห่อะไรบางอย่างในท้องทะเล ยิ่งมันเคลื่อนเข้ามาใกล้ เสียงร้องไห้ก็ดังชัดขึ้น จนแยกได้ว่าเป็นเสียงผู้ชายหลายคน หนึ่งในเพื่อนร่วมทีมชื่อบูม กลัวจนตัวสั่น เขาบอกว่าเห็นรูปร่างคล้ายคนในแสงพวกนั้น จินพยายามสงบสติ เอามือถือส่องไป แต่แสงจากไฟฉายกลับทำให้เห็นชัดเจนขึ้น ใต้ผิวน้ำตื้นๆ มีร่างของคนเดินเรียงแถวกันเข้ามา ผิวซีดขาว ราวกับศพที่แช่น้ำมานาน พวกเขาเดินช้าๆ อย่างไม่มีจุดหมาย แขนห้อยลงข้างลำตัว ศีรษะก้มต่ำ จินนับได้ว่ามีอย่างน้อย10กว่าร่าง แต่จำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งเขามองนาน เสียงร้องไห้ดังกึกก้องในหัว จนเขารู้สึกว่าหูจะแตก แต่ปากของร่างเหล่านั้นไม่ได้อ้า ทันใดนั้น ร่างหนึ่งก็หันมามองตรงมาทางพวกเขา คู่ตาว่างเปล่าไร้แววชีวิต บูมกรีดร้องแล้ววิ่งหนีกลับเข้าเต็นท์ทันที ส่วนจีนกับเพื่อนอีกคนยังยืนจนตัวแข็ง แล้วร่างทั้งหมดก็หันมามองพร้อมกัน สายตาเปล่า ประหนึ่งมองทะลุเข้ามาในจิตใจ จินรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่าง ดึงเขาให้เดินเข้าไปในน้ำ ขาก้าวไปข้างหน้าโดยไม่รู้ตัว แต่เพื่อนคว้าแขนเขาไว้ทัน ตะโกนเรียกชื่อจนจินสะดุ้งได้สติคืนมา ทั้งสองรีบวิ่งกลับเข้าเต็นท์ทันที ขณะที่เสียงร้องไห้ยังดังก้องอยู่รอบๆตัว พวกเขานั่งกอดเข่าตัวสั่นในเต็นท์จนรุ่งเช้า ไม่มีใครกล้าออกไปข้างนอก พอแสงอรุณทะลุผ้าใบเต็นท์เข้ามา เสียงแปลกๆก็เงียบหายไป เหมือนไม่เคยเกิดขึ้น จินเปิดเต็นท์ออกด้วยความระมัดระวัง พบว่าทะเลกลับมาสงบเหมือนปกติ แต่บนผืนทรายหาด มีร่องรอยเท้าเปียก นับร้อย นับพันรอยนำไปสู่ป่าในเกาะ ร่องรอยเท้าเหล่านั้นมีขนาดต่างกัน ทั้งใหญ่และเล็ก ทั้งชายและหญิง บูมปฏิเสธที่จะออกจากเต็นท์เขาบอกว่าได้ยินเสียงเคาะผ้าใบเต็นท์ทั้งคืน เสียงคล้ายนิ้วมือเปียกๆ ลูบไหลไปมาบนผ้าใบ พร้อมเสียงกระซิบภาษาที่เขาไม่เข้าใจ ทีมตัดสินใจว่าต้องเร่งค้นหาผู้สูญหายที่เหลือให้เจอโดยเร็ว แล้วรีบออกจากเกาะแห่งนี้ พวกเขาเดินตามร่องเท้าเข้าไปในป่า ท่ามกลางต้นไม้ที่แห้งเหี่ยวผิดธรรมชาติ ป่าบนเกาะหินดำเงียบสงัด ไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงแมลง มีแต่เสียงลมพัดผ่านกิ่งไม้แห้ง ยิ่งเดินลึกเข้าไป อากาศยิ่งเย็นเฉียบ แม้แสงแดดจะสาดส่องจ้าอยู่เหนือศีรษะ รองเท้านำพวกเขาไปยังโขดหินริมหน้าผาทางฝั่งตรงข้ามของเกาะ ที่นั่นพวกเขาพบถ้ำมืดปากกว้าง มีน้ำทะเลไหลซึมเข้าไปข้างใน จินส่องไฟฉายเข้าไปในถ้ำ เห็นเพียงความมืดที่กลืนแสงอะไรไม่เหลือ เขาตะโกนเรียกผู้สูญหาย แต่เสียงก้องกลับมาเป็นเสียงของเขาเองซ้อนทับกันหลายชั้น จากความลึกในถ้ำมีกลิ่นแรงเหม็นคาวของอะไรบางอย่างโชยออกมา กลิ่นนั้นไม่เหมือนกลิ่นศพ แต่เหม็นแบบที่บอกไม่ถูกทำให้รู้สึกคลื่นไส้ทันที บูมปฏิเสธที่จะเข้าไปในถ้ำเขากลัวจนหน้าซีด บอกว่ามีอะไรไม่ถูกในที่นี่ แต่จินกับเพื่อนอีกคนชื่อโอ๊ตตัดสินใจเข้าไปตรวจสอบ พวกเขามีหน้าที่ที่ต้องทำ พื้นถ้ำเปียกลื่น มีหินปูนแหลมคมโผล่พรุนเต็มไปหมด น้ำทะเลสูงถึงระดับหัวเข่า ยิ่งลึกเข้าไป เสียงหยดน้ำจากหินงอกหินย้อยก็ดังขึ้นเป็นจังหวะสม่ำเสมอ จินรู้สึกเหมือนมีสายตามากมายจับจ้องอยู่ในความมืด แม้จะไม่เห็นอะไรเลย ไฟฉายของพวกเขาส่องไปรอบๆ จับได้เพียงเงาของหินและผนังถ้ำที่เปียกชื้น แล้วโอ๊ตก็หยุดชะงัก เขาส่องไฟไปที่มุมหนึ่งของถ้ำ ที่นั่นมีร่างของคนนั่งพิงผนังหิน หัวก้มต่ำ มือวางบนตัก พวกเขาเรียบวิ่งเข้าไปหา คิดว่าเป็นผู้รอดชีวิต แต่พอเข้าใกล้ก็รู้ทันทีว่าไม่ใช่ ร่างนั้นเป็นศพที่แช่น้ำเค็มมานาน ผิวหนังบวมพอง สีซีดราวกับขี้ผึ้ง แต่เสื้อผ้าที่สวมอยู่ดูเก่าแก่ผุพัง ไม่ใช่ชุดของลูกเรือประมงในยุคนี้ จินสังเกตเห็นว่าบริเวณหน้าอกของศพมีเชือกฟางผูกพันอยู่ แบบที่ใช้ในเรือโบราณเมื่อหลายสิบปีก่อน แล้วเขาก็เห็นศพอีก ศพที่สองศพที่สามในมุมต่างๆของถ้ำทุกร่างอยู่ในท่าทางเดียวกัน นั่งพิงหิน หัวก้ม เหมือนกำลังรออะไรบางอย่าง โอ๊ตเริ่มหายใจไม่ออก บอกว่าอากาศในถ้ำมันบางเกินไป จินรู้สึกหน้ามืด แต่บังคับตัวเองให้มองหาผู้สูญหายต่อไป เสียงหยดน้ำหยุดลงอย่างกระทันหัน ถ้ำกลายเป็นเงียบสนิทราวกับตาย แล้วพวกเขาก็ได้ยินเสียง เสียงฝีเท้าเปียกกระทบพื้นหิน มาจากความลึกในถ้ำ ทั้งสองคนหันไปมอง เห็นแสงไฟฉายส่องไปยังอุโมงค์แคบที่นำลึกลงไปใต้ดิน จินจับแขนโอ๊ตไว้ แล้วค่อยๆถอยหลัง แต่เสียงฝีเท้าเคลื่อนเข้ามาเร็วขึ้น มันเป็นเสียงหลายคน เดินพร้อมกันอย่างช้าๆ แต่ไม่หยุด ไฟฉายของจินส่องไปตรงปากอุโมงค์แล้วเห็นมัน ร่างของคนเดินออกมาทีละคนสองคนสามคน10คน20คน พวกเขาสวมเสื้อผ้าเก่าแก่ผุพัง ผิวหนังซีดเหมือนศพที่เจอก่อนหน้า แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ พวกเขายังเคลื่อนไหว ยังเดิน แม้ตาจะมองไม่เห็น จินกับโอ๊ตวิ่งหนีออกจากถ้ำอย่างตื่นตระหนก เสียงฝีเท้าเปียกไล่ตามมาอย่างไม่หยุด พวกเขาวิ่งผ่านป่า ผ่านชายหาด กระโดดขึ้นเรือเร็ว โดยไม่รอบบูมที่ยังอยู่ในเต็นท์ แต่เมื่อจินหันกลับไปมอง เขาเห็นบูมยืนอยู่บนชายหาด นิ่งเหมือนหุ่น รอบตัวบูมมีร่างคนสีซีดนับสิบนับร้อยล้อมอยู่ เหมือนกำลังรอคอยเขา บูมหันมามองจินด้วยสีหน้าว่างเปล่า แล้วก็ค่อยๆ หันกลับไปเดินเข้าป่าตามร่างเหล่านั้นไป จินตะโกนเรียก แต่บูมไม่หันกลับมา เขาหายเข้าไปในป่า พร้อมกับร่างสีซีดเหล่านั้น เรือเร็วของพวกเขาออกจากเกาะอย่างเต็มสปีด จินกับโอ๊ตนั่งสั่นระทึกตลอดทาง เมื่อกลับถึงฝั่ง พวกเขารายงานสิ่งที่เจอกับเจ้าหน้าที่ แต่ไม่มีใครเชื่อ ทางการส่งทีมค้นหาใหม่ไปที่เกาะหินดำ แต่กลับมาพร้อมความสับสน พวกเขาไม่พบถ้ำที่จินบอก ไม่พบศพ ไม่พบร่องรอยเท้า ไม่พบอะไรที่ผิดปกติเลย แถมยังพบบูมนอนหมดสติอยู่บนชายหาด ไร้การบาดเจ็บ แต่จำอะไรไม่ได้เลย บูมถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาล เขานอนมองเพดานไม่พูดอะไร แม้แต่คำเดียว จินพยายามอธิบาย แต่ทุกคนมองเขาเหมือนเป็นคนบ้า สัปดาห์ต่อมา มีรายงานการพบศพลูกเรือประมงที่เหลือ ลอยเกยฝั่ง ห่างจากเกาะหินดำไปทางตะวันออก ศพทั้งสี่มีสภาพเหมือนจมน้ำตายมาหลายวัน แต่ประหลาดตรงที่ไม่มีร่องรอยการย่อยสลายเลย ผิวหนังยังคงขาวซีดสมบูรณ์ เหมือนเพิ่งเสียชีวิตเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน จินไปดูศพด้วยตัวเอง แล้วรู้สึกเหมือนเคยเห็นใบหน้าเหล่านี้มาก่อน พวกเขาคือร่างบางส่วนที่เดินออกมาจากอุโมงค์ในถ้ำคืนนั้น เขาจำได้ แต่นั่นเป็นไปไม่ได้ เพราะลูกเรือเหล่านี้ยังไม่เคยเหยียบขึ้นเกาะหินดำเลย พวกเขาล่มกลางทะเล จินเริ่มนอนไม่หลับ ทุกคืนเขาฝันเห็นร่างคนเดินขึ้นจากใต้คลื่น พวกเขาเดินเรียงแถวเข้าหาฝั่ง มองหาอะไรบางอย่าง มองหาใครบางคน และทุกครั้งในฝันนั้น จินรู้สึกว่าพวกเขากำลังมองหาเขา เขาเริ่มหาข้อมูลเกี่ยวกับเกาะหินดำ พบว่าแห่งนั้นมีประวัติมืดมนมาแต่โบราณ เมื่อหลายสิบปีก่อน มีเรือสินค้าลำใหญ่ล่มใกล้เกาะแห่งนั้นในคืนพายุใหญ่ ลูกเรือและผู้โดยสารกว่า 50 คนเสียชีวิต ศพไม่มีใครพบเจอสักราย ชาวบ้านบริเวณนั้นเล่าสืบต่อกันมาว่า วิญญาณของผู้เคราะห์ร้ายยังคงวนเวียนอยู่ในทะเล พวกเขาหลงทางไม่พบทางสู่ภพหน้า จึงคอยดักจับวิญญาณของคนที่มาตายใกล้เกาะ เพื่อให้มีเพื่อนร่วมทางในความมืดมิด ยิ่งจำนวนมาก พวกเขาก็ยิ่งแข็งแกร่ง จินไม่อยากจะเชื่อ แต่สิ่งที่เขาเจอทำให้เขาไม่มีทางเลือก เขาไปพบหมอดูชื่อดังในท้องถิ่น เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง หมอดูคนนั้นฟังจบ หน้าซีดลงทันที เขาบอกว่าจินได้สัมผัสกับขบวนผีแล้ว ขบวนผีคือกลุ่มวิญญาณที่จมน้ำตายในที่เดียวกัน พวกเขาถูกสาปให้เดินในท้องทะเลตลอดกาล ถ้าใครเห็นพวกมันและไม่วิ่งหนีทันเวลา วิญญาณจะถูกดึงเข้าร่วมขบวนด้วย หมอดูถามว่ามีใครในทีมยังฝันร้ายอยู่ไหม จินบอกว่ามีแค่เขาคนเดียว หมอดูส่ายหน้า บอกว่าจินต้องระวัง เพราะอาจเป็นเพราะเขาได้ทำอะไรผิดพลาด จินคิดย้อนกลับไป และจำได้ว่าตอนอยู่ในถ้ำเขาได้เหยียบศพหนึ่งด้วยความตั้งใจ เพราะกลัวศพจะมีชีวิต จินจึงเอาเท้าแรงๆ เหยียบที่หน้าอกศพนั้นเพื่อดูปฏิกิริยา หมอดูบอกว่านั่นแหละคือสาเหตุ การเหยียบศพเป็นการดูหมิ่นวิญญาณ พวกมันจะไม่ยกโทษ จินถามว่าจะทำยังไงถึงจะรอด หมอดูบอกว่าต้องกลับไปที่เกาะ กลับไปขอขมา แต่ต้องไปคนเดียว ในคืนพระจันทร์เต็มดวง เวลาที่ขบวนผีจะเดินขึ้นฝั่งอีกครั้ง จินกลัวจนตัวสั่น แต่เขารู้ว่าถ้าไม่ทำฝันร้ายจะกลืนกินเขาจนวันสิ้นชีวิต สัปดาห์ต่อมา ในคืนพระจันทร์เต็มดวง จินขับเรือเล็กไปยังเกาะหินดำอีกครั้งโดยลำพัง ท้องฟ้าแจ่มใส ดวงจันทร์สาดแสงสีเงินลงมายังผิวน้ำที่นิ่งสงบผิดธรรมชาติ เขาจอดเรือที่ชายหาดเดิม หัวใจเต้นรัวจนแทบไม่อยากลงไปเหยียบทราย เกาะในคืนนี้ดูต่างจากครั้งก่อน มีหมอกบางๆ ลอยปกคลุมพื้นป่า กลิ่นคาวของทะเลเข้มข้นกว่าเดิม จินถือดอกไม้พวงหนึ่ง ธูปเทียน และขนมไทย ตามที่หมอดูสั่งเดินเข้าสู่ป่าอีกครั้ง รองเท้าบนพื้นทรายปรากฏขึ้นอีก เหมือนกับคืนที่แล้ว เรียงรายนำทางไปยังถ้ำ เขาเดินตามร่องเท้าด้วยมือสั่นเทา ไฟฉายส่องไปรอบข้าง แต่ไม่เห็นอะไรนอกจากเงาไม้ เมื่อถึงปากถ้ำเขาหยุดยืนอยู่นานหลายนาที พยายามรวบรวมความกล้า เสียงคลื่นซัดหินดังก้องจากข้างใน เหมือนเสียงหายใจของสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมา จินก้าวเข้าไปในถ้ำ น้ำทะเลเย็นเฉียบ สูงถึงเข่า เหมือนเดิม แต่คืนนี้มันเหนียวกว่า เขารู้สึกเหมือนมีอะไรแตะขาขณะเดิน แต่กลัวจะมองลงไป กลัวว่าจะเจออะไรใต้ผิวน้ำ ไฟฉายส่องไปข้างหน้า ศพที่นั่งพิงหินยังอยู่ที่เดิม ท่าทางไม่เปลี่ยนแปลง แต่ครั้งนี้เขาสังเกตเห็นว่าศพทั้งหมดหันหน้ามาทางทางเดินของเขา ราวกับรอคอยอยู่ จินวางพวงดอกไม้ลงตรงกลางถ้ำ จุดธูปเทียนแล้วคุกเข่าลงบนพื้นหินเปียก เขาประนมมือไหว้ ปากพึมพำคำขอขมาที่หมอดูสอนมา ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ขณะที่กำลังสวดมนต์ เสียงหยดน้ำหยุดลงอีกครั้ง ความเงียบบีบรัดจนหูอื้อ แล้วเขาก็ได้ยินเสียงนั้น เสียงฝีเท้าเปียกจากอุโมงค์ลึกเข้ามาอีก จินหลับตาแน่น มือที่ประนมสั่นจนควบคุมไม่ได้ แต่เขาไม่หนี เขาต้องอยู่ให้ถึงที่สุด เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา 1 2 3 10 20 เป็นจังหวะเดียวกัน จินรู้สึกถึงความเย็นเฉียบล้อมรอบตัว อุณหภูมิลดลงจนลมหายใจกลายเป็นไอขาว มีอะไรบางอย่างยืนอยู่ตรงหน้าเขา เขารู้สึกได้ แม้จะยังไม่กล้าลืมตา กลิ่นเหม็นคาวของเนื้อเน่าชุ่มน้ำเค็มทำให้เขาแทบอาเจียน แต่เขาฝืนทนไว้ เสียงหนึ่งดังขึ้น เป็นเสียงกระซิบหลายเสียงพร้อมกัน พูดในภาษาที่เขาไม่รู้จัก แต่อย่างไรก็ตาม จินเข้าใจความหมาย พวกมันถามว่าเขามาทำไม จินเปิดปากตอบด้วยเสียงสั่น บอกว่ามาขอขอมา มาแสดงความเคารพต่อวิญญาณที่เดินทุกข์ ความเงียบยาวนาน แล้วเสียงกระซิบดังขึ้นอีก เป็นเสียงหัวเราะเบาๆ หลายสิบเสียง จินรู้สึกมีมือเย็นเฉียบแตะที่ศีรษะ ลูบผ่านไปอย่างช้าๆ ราวกับกำลังตรวจสอบ มือนั้นเปียกชื้น มีกลิ่นเหม็นคาว จินต้องฝืนตัวเองอย่างมากเพื่อไม่วิ่งหนี แล้วเสียงกระซิบก็บอกบางอย่างกับเขา บอกว่าพวกมันยอมรับคำขอขมา แต่จินต้องรับฟังเรื่องราวของพวกมันให้จบ เพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไมพวกมันถึงอยู่ที่นี่ จินพยักหน้ารับ แล้วมือเย็นเฉียบนั้นก็แตะที่หน้าผากเขา ทันใดนั้น ภาพต่างๆ ก็ไหลเข้ามาในหัว เหมือนความทรงจำที่ไม่ใช่ของเขาถูกถ่ายทอดมา เขาเห็นคืนพายุใหญ่เมื่อหลายสิบปีก่อน เรือสินค้าลำใหญ่กำลังล่มกลางทะเลดำ ผู้คนร้องขอความช่วยเหลือ เด็กและผู้หญิงร้องไห้ ผู้ชายพยายามปล่อยเรือชูชีพ แต่คลื่นสูงเกินไป ลมแรงเกินไป เรือชูชีพทั้งหมดแตกหักก่อนลงน้ำ ผู้คนกระโจนลงทะเล ว่ายน้ำพยายามหาที่ยึดเกาะ บางคนจมหายไปในคลื่นทันที บางคนโชคดีว่ายมาถึงเกาะหินดำได้ แต่บาดเจ็บหนัก หิวโหย เหนื่อยล้าจนเคลื่อนไหวไม่ไหว พวกเขาคลานเข้าไปในถ้ำหลบพายุ หวังว่าจะมีเรือผ่านมาช่วย แต่ไม่มีเรือไหนมา ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาอยู่ที่นี่ ทีละคน พวกเขาตายไปในถ้ำมืด บางคนตายเพราะบาดแผล บางคนตายเพราะหิวโหย วิญญาณของพวกเขาหลงเหลืออยู่ รอคอยการช่วยเหลือที่ไม่มีวันมา เวลาผ่านไป พวกเขาลืมว่าตัวเองตายแล้ว คิดว่ายังรออยู่ ยังหวังอยู่ และเมื่อมีเรืออื่นล่มใกล้เกาะ วิญญาณใหม่ก็เข้ามาเพิ่ม ขบวนผีก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาไม่ได้ต้องการทำร้ายใคร แค่เหงา แค่อยากมีเพื่อน อยากมีคนรอด้วย ภาพหยุดลง มือเย็นเฉียบปล่อยหน้าผากจิน เขาสะดุ้งตื่นและค่อยๆลืมตา หน้าเขาเต็มไปด้วยร่างคนสีซีด ยืนล้อมวงอยู่ คูตาว่างเปล่ามองมาที่เขา แต่ครั้งนี้จินไม่กลัว เขาเห็นความเศร้าในดวงตาเหล่านั้น ไม่ใช่ความชั่วร้าย จินเอื้อมมือไปสัมผัสร่างที่ใกล้ที่สุด มันเย็นเหมือนน้ำแข็ง แต่เขาไม่ถอนมือ เขาพูดว่า ขอโทษ ขอโทษ ที่เหยียบศพ ขอโทษที่กลัวพวกเขา ร่างเหล่านั้นนิ่งอยู่ครู่ แล้วค่อยๆถอยห่าง กลับเข้าไปในอุโมงค์ลึก ทีละคน พวกเขาหายไปในความมืด จนเหลือเพียงความเงียบ จินนั่งอยู่ในถ้ำตัวคนเดียว เทียนริบหรี่ ควันธูปพลางลอยขึ้นสู่เพดานถ้ำ เขารู้สึกเหมือนภาระหนักๆถูกปลดปล่อยออกจากอก ลมหายใจเข้าออกได้ง่ายขึ้น จินลุกขึ้น เดินออกจากถ้ำ ครั้งนี้เสียงฝีเท้าไม่ไล่ตามมา ไม่มีอะไรดึงรั้งเขาอีก เขาเดินกลับไปยังชายหาด ท้องฟ้าเริ่มสว่างเป็นสีม่วงจางๆ รุ่งอรุณกำลังจะมาถึง บนทราย จินหันกลับไปมองเกาะหินดำอีกครั้ง รู้สึกเหมือนสถานที่นี้ต่างไปจากเดิม มันดูสงบขึ้น ไม่น่ากลัวเหมือนก่อน ป่าไม้ในเกาะไม่แห้งเหี่ยวอีกต่อไป จินขึ้นเรือและออกจากเกาะ ครั้งนี้เขาไม่มองกลับ แค่ขับเรือมุ่งหน้ากลับฝั่ง หลังจากคืนนั้น จินไม่ฝันร้ายอีกเลย เขานอนหลับสนิทเหมือนที่ไม่เคยได้หลับมานานหลายเดือน แต่เขาก็ไม่สามารถกลับไปทำงานกู้ภัยได้อีก ทุกครั้งที่เห็นทะเล เขานึกถึงสิ่งที่อยู่ใต้ผิวน้ำ จินลาออกจากงาน ย้ายไปอยู่ในเมืองทำงานสำนักงานธรรมดา ห่างไกลจากชายหาด ส่วนโอ๊ตยังทำงานกู้ภัยอยู่ แต่เขาไม่เคยพูดถึงเรื่องที่เกาะหินดำอีกเลย บูมกลับมาเป็นปกติได้ในที่สุด แต่เขาจำไม่ได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น บูมบอกว่าเขาจำได้แค่เสียงเพลงไพเราะดังมาจากทะเล เสียงร้องเรียกให้เขาเดินตาม แล้วอีกทีที่เขาตื่นขึ้นมา ก็อยู่บนเตียงโรงพยาบาลแล้ว จินไม่เคยบอกใครเรื่องที่เกิดขึ้นในคืนพระจันทร์เต็มดวง เขาเก็บมันเอาไว้ในใจ แต่บางคืนที่ลมพัดแรง เขายังได้ยินเสียงคล้ายคนร้องไห้ลอยมาจากทิศทะเล เสียงนั้นเศร้า เหงา เหมือนกำลังเรียกหาใครบางคน จินจะปิดหน้าต่างแน่น ดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมหัว พยายามไม่ฟัง เพราะเขารู้ว่าถ้าเขาฟังมากเกินไป เขาอาจจะอยากเดินออกไปตามเสียงนั้น อยากกลับไปที่ถ้ำกลับไปหาพวกเขาที่ยังรออยู่ แต่จินต้องอยู่ฝั่งนี้ เขายังมีชีวิตอยู่ เขาต้องใช้ชีวิตต่อไป บางครั้งเขาสงสัยว่าลูกเรือประมง4คนที่เจอศพภายหลัง พวกเขาเข้าร่วมขบวนผีแล้วหรือยัง พวกเขาเดินอยู่ใต้ทะเล รอวันที่จะมีคนมาช่วยพวกเขาไหม จินไม่รู้ และเขาก็ไม่อยากรู้ เขาแค่อธิษฐานว่าพวกเขาได้พบทางไปสู่ที่ที่ดีกว่า ผ่านไปหลายปี มีรายงานเรือล่มใกล้เกาะหินดำอีกหลายครั้ง ทุกครั้งมีศพหายไป ไม่พบสักราย ราวกับถูกดูดลงไปใต้ทะเล ชาวบ้านเริ่มหลีกเลี่ยงการแล่นเรือผ่านบริเวณนั้น โดยเฉพาะในคืนพระจันทร์เต็มดวง และจินก็ยังคงใช้ชีวิตอยู่ในเมือง ไม่กลับไปหาทะเลอีกเลย แม้จะคิดถึงบางครั้ง ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม แชร์ หรือฝากรีวิวเล็กๆ ให้กำลังใจกันด้วย เจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ